รุปแถลง บทสัมภาษณ์หลังเกม ของเอนโซ มาเรสกาละเดี๋ยวผมขอ แปลนิดนึงแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมคลิกอะไรไป ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะเพิ่งตื่นมาดูบอลเหมือนผมแล้วก็ยังนอนไม่หลับ ที่เราได้เข้าชิงนะเราดีใจมากๆนะครับ ส่วนใครที่ลากยาวมาคงอาจจะต้องแยกย้ายกันไปนอนก่อนแล้วก็ บางคนโดยเฉพาะผมจะต้อง ไปทำงานต่อตอนเช้านี้ด้วยนะครับก็ ทิ้งท้ายไว้ในช่วงท้ายแล้วกันนะครับตอนนี้ผมรอ รายละเอียดของสัมภาษณ์หลังเกมของเจาเปโด แต่เดี๋ยวเราไปดูของเอนโซ มาเรสกา ก่อนละกันนะครับหลังเกม มาเรสกาบอกว่าเรามีความสุขมากจริงๆนะครับผู้จัดการทีมเชลซีให้สัมภาษณ์กับ The Zone นะครับว่านี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากเราจบ top 4 ในพรีเมียร์ลีกย้ำนะแหมตามเป้าเลยนะจบ top 4 ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าชิงรายการนี้นะครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ย มาเรสกาย้ำว่าเรามีความสุขมากจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับประตูของเจาเปโดเนี่ย มาเรสกาบอกว่าเรารู้ว่าเรามีผู้เล่นที่ทำแบบนั้นได้ แล้วเรารู้ว่าเราต้องช่วยให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ทำได้ ก็หมายถึงว่าได้โอกาสในการทำประตูนะครับแล้วก็ มาเรสกาบอกว่าผมรู้ ว่าเจาเปโดเนี่ยจะทำได้นะครับ แล้วสำหรับการส่งนิโคลัสแจ็กสันลงสนามหลังจากที่ผ่าน1ชั่วโมงไปแล้วล่ะ มันต่างกันเลยนะ เนี่ยคุณรู้ไหมว่าถ้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยคุณมั่นใจเหรอว่ามันจะทำประตูได้นะครับมาเรสกาบอกว่านิโคลัสเนี่ยก็คือนักเตะของเราเขาเป็นกองหน้าอย่างที่บอกนะก่อนหน้านี้ถ้าบอกว่าเลือกเป็นกองหน้าตัวหลักเบอร์9เนี่ยที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะก่อนหน้านี้มาเรสกาให้สัมภาษณ์ในแถลงข่าวก่อนเกมว่า เจาเปโดเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุกนะก็จริงๆแล้วจะบอกว่าคล้ายๆกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหรือว่าเราซื้อมาทดแทนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนั่นเองนะที่ น่าจะถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้นะแต่เราสังเกตว่าในทัวร์นาเมนต์นี้แม่ ได้ใช้งานคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะก็เลยเหมือนมีความหวังว่ามันกลับมาแล้วหรือเปล่าวะนะครับแต่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ปวดตับถ้าเกิดว่าจะขายโนนี่มานูเก้ให้กับอาร์เซนอลเนี่ยแถมแจ็คสันไปด้วยได้ไหมไม่ต้องต่อราคาไง เมื่อกี้ผมพูดว่าจะขายมาดูเก้ให้กับอาร์เซนอลใช่ไหมโอเค <laughs> ตื่นมาดึกๆเช้าๆเนี่ยอาจจะเบลอๆหน่อยนะก็นั่นแหละ มีข่าวว่าตอนนี้กำลังเจรจาต่อรองเรื่องค่าตัวกันอยู่ นะครับแล้วเชลซีเนี่ยอยากจะได้ที่50ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยเพราะนั้น อาร์เซนอลไม่ต้องต่อ แต่แถมแจ็คสันไปคนหนึ่งให้คุณมีตัวเลือกในแนวรุกอย่างเช่นวันนี้คุณจะเห็นเลยเห็นไหม เจาเปโดรยิง2ประตูมีลุ้นแฮตทริกแต่โค้ชเราบอกว่าพักก่อนนะครับส่งนิโคลัสแจ็คสันลงมาปิดเกม ทั้งที่มีเวลาและมีโอกาสที่จะได้ประตูที่3นะครับ ขออภัยเนี่ยก็นอกเรื่องไปนะครับมาเรสกาพูดถึงนิโคลัสแจ็คสันว่านิโคลัสเนี่ยเขาเป็นนักเตะของเราเขาเป็นกองหน้าเขาลงเล่นเกือบทุกเกมในฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเจาเปโดได้ลงสนามในวันนี้ก็โอเค นะครับแต่ว่านิโคลัสแจ็คสันก็โอเคเช่นกันนะครับ เมื่อนักข่าวถามว่ามาเรสกาเนี่ยมีความสุขกับการแข่งขันในทีมหมายถึงการแย่งตำแหน่งนะครับพื้นที่ที่จะได้ลงมาเป็นตัวจริงเนี่ย เขามีความสุขมากน้อยเพียงไหนนะครับมาเรสกาบอกว่าพูดตรงๆนะผมมีความสุขมาก เพราะผมรู้ว่ามันยากแค่ไหนกับการแข่งขันในทุกๆเกม นะครับ เพื่อให้เราลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์มาแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกมันก็สุดยอดมากด้วยเช่นกันนะครับแล้วฟอร์มการเล่นของทีมเป็นยังไงนะครับมาเรสกาบอกว่าเราเล่นกันแบบเกมต่อเกม ในที่สุดเราก็มีเกมสุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็คือหมายถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าเราหวังว่าจะสามารถคว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือว่าคว้าแชมป์ได้นั่นเองนะครับอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของมอยเซส ไคเซโดนะครับมาเรสกาบอกว่า ผมบอกเขาไปแล้วว่าต้อง ทำทุกทางทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ได้เห็นมอยเซส ไคเซโดเนี่ย ได้ลงสนามในคืนวันอาทิตย์นี้นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ก็ เดินออกจากสนามไปได้คงจะ หวังว่าไม่เป็นไรมากแล้วเราได้มีเวลาพักด้วยนะมีเวลาพักมากกว่าอีกคู่หนึ่ง นะครับก็หวังว่าจะได้เห็นมอยเซส ไคเซโดไม่มีปัญหาแล้วก็ได้ลงสนามซึ่งสำคัญมากๆในคืนวันอาทิตย์นี้เพราะเราเห็นแล้วเกมที่มีเขาวันนี้ตัดเกมเนียนกริปนะครับสำหรับเชลซีวันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่น นะฮะ แล้วเรื่องของการที่จะเจอกับ คู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศนะครับไม่ว่าจะเป็นปารีส หรือว่าเรอัลมาดริดนะครับมาเรสกาคิดเห็นยังไงมาเรสกาบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมระดับท็อปทั้งคู่เลยนะ ทีมหนึ่งก็เป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลล่าสุด ส่วนอีกทีมหนึ่งเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลก่อน นี่คือ2สุดยอดโคตรทีมนะครับก็ เขาเป็นทีมระดับท็อปทีมระดับโลกถ้าถามว่าเรารู้สึกไงก็ต้องบอกว่าภูมิใจ แล้วก็มีความสุขที่จะได้ไปเล่นรอบชิงชนะเลิศกับพวกเขานะครับนี่คือ บทสัมภาษณ์หลังเกมของเอนโซ มาเรสกานั่นเอง นะครับ ต่อไปเลยฮะ อีกคนหนึ่ง เจาเปโดรให้สัมภาษณ์กับ The Zone นะครับว่า ผมคิดว่ามันเป็นความฝันเลย ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ 2 ประตูนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่นัดชิงชนะเลิศแล้ว วันนี้ผมมีความสุขมากๆเลย ที่ยิงได้ 2 ประตูนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ทำประตูได้ เขาบอกว่าผมมีความสุขที่ยิงประตูแรกกับเชลซีได้ แต่ผมก็รู้ดีว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันสำคัญมากสำหรับฟลูมิเนเซ่เช่นกันนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเจาเปโดเนี่ยไม่ได้แสดงความยินดีกับประตูนะครับ เพราะว่าฟลูมิเนเซ่ก็เป็นทีมเก่าของเขาด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าผมก็ต้องเป็นมืออาชีพเนี่ยฮะ ผมเล่นให้กับเชลซี พวกเขาจ่ายเงิน เชลซีจ่ายเงินให้ผมยิงประตู แล้ววันนี้ผมก็มีความสุขที่ยิงประตูได้นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า sorry แล้วก็นักข่าวถามว่า แล้วคุณรู้สึกไงที่รู้ว่าวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงให้กับเชลซีนะครับ เจาเปโดรบอกว่า โค้ชบอกว่าให้ผมเล่นเหมือนกับเกมก่อนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมจะมีเวลาทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ก็คือได้ลงตัวจริงได้เล่นตั้งแต่นาทีแรกนะครับ เขาก็เลยรู้สึกดีใจที่ยิงประตูได้ ทีมชนะ ทีมเล่นได้ดี และนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ในส่วนของความฟิตล่ะนะ เจ้าเปโดบอกว่าผมพยายามปรับปรุงตัวเองในทุกๆเซสชั่นนะครับ แต่ผมก็รู้ว่ามันยาก แต่พวกเขาเนี่ยทีมก็ช่วยผมด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้ต้องพักผ่อนละนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่นัดชิงชนะเลิศ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับ นักข่าวถามต่อว่าแล้วการคว้าแชมป์ในวันอาทิตย์นี้มันจะมีความหมายยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นแชมป์ครั้งแรกของผมเช่นกันนะครับ โอ้ก็ต้องบอกว่านี่ย้ายมาอยู่กับทีมระดับโลกของเชลซี ถึงแม้ว่าเราจะผ่านการลุ้นแชมป์มาเยอะในฐานะแฟนบอล แต่ในมุมของนักเตะอ่ะ การที่คุณจะได้แชมป์กับทีมใดทีมหนึ่งก็ต้องเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าการที่จะได้เข้าชิงแบบนี้ มันก็จะต้องเป็นอะไรที่โมเมนต์ที่สุดยอดมากๆนะครับ เจ้าเปโดรบอกว่ามันจะเป็นแชมป์แรกของผม ถ้าได้นะฮะ ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่สำคัญมาก เป็นเกมที่พิเศษมาก ผมเพิ่งมาที่นี่นะ มาร่วมทีมเชลซีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และตอนนี้ผมกำลังจะเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ผมมีความสุขมาก แล้วทีมก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีด้วย ตอนนี้เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็นักข่าวถามต่อว่า คุณร้องเพลงเปิดตัวเสร็จหรือยัง <laughs> ก็จะต้องมีการร้องเพลงเปิดตัวในทีมเชลซีนะครับ เจาเปโดรบอกว่าไม่ ไม่ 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 พวกเขาเนี่ยคือทีมเนี่ยบังคับให้ผมเต้นในห้องแต่งตัว แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกบังคับให้เต้นอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าทีมของพวกเราเนี่ยดีมาก ช่วยเหลือผมได้ดีมากๆ และตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจมากๆเลยที่นี่กับทีมเชลซีนะครับ และนั่นก็คือ บทสัมภาษณ์หลังเกมของเจาเปโดรนะครับ นิดนึงละกันนะครับ ไปดูความคิดเห็นของบรรดานักเตะหรือว่า commentator ละกัน อย่างจอห์นโอบีมิเกล นะครับ จอห์นโอบีมิเกลบอกว่านี่มันน่าทึ่งมากๆเลย นะครับสำหรับเจาเปโดนะครับ เปโดเนี่ยไม่ให้โอกาสผู้รักษาประตูเลยสำหรับประตูแรกนะครับเทียโกเซนวานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะสามารถทำได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้การจบสกอร์ของเจาเปโดเนี่ยมันลดคุณค่าลงเลยนะครับ และก็ถ้าลูกแรกดี ลูกที่2ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ โคพาเมอร์เนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วมันก็เป็นลูกจ่ายที่ยอดเยี่ยมจากเอนโซ เฟอร์นันเดส แต่ว่าเจาเปโดเนี่ยเข้ามาตัดบอลได้ แล้วก็ไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนที่จะเซฟลูกนั้นได้ นั่นคือ นักเตะที่เล่นด้วยความมั่นใจมากๆนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากสำหรับเขา แล้วก็ เจาเปโดเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาดีแค่ไหน และเชลซีต้องการเขามากแค่ไหนในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ก็ ถือว่า เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีอีกดีลหนึ่งเลยนะ ที่เราได้ เห็นผลทันตา ต้องดูว่าในระยะยาวจะเป็นยังไง ในพรีเมียร์ลีกจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์สั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเวลา pre-season นะ เป็นเล่นกระชับมิตรอีกนิดหน่อยก่อนที่จะเปิดพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ส่วนมีใครอีกนะครับที่ ให้สัมภาษณ์ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าแกเรตเบลไหม แกเรตเบลนิดนึงแล้วกันนะครับ พูดถึงเกมนี้บอกว่าเปโดเนี่ยอยู่ในวิถีที่ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เป้าหมายเท่านั้น แต่ยังมีการ เชื่อมบอลผ่านบอล แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ แม้แต่การเข้ามาร่วมกับทีมใหม่อย่างเชลซีเนี่ยนะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากมากแล้วนะครับ แต่ว่า เจาเปโดก็ทำได้ยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน และเขาสมควรได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าไบรตันเป็นสโมสรเล็กๆนะ แต่ว่าตอนนี้เปโดเนี่ยได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จนเข้ามาอยู่ในทีมที่จะเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นทีมที่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ก็เหมือนกับก้าว step ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งจากไบรตัน ตอนนี้ เขาอยู่ในวิถีทางที่ถูกต้องแล้วในเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามุ่งมั่นต่อไปทำงานหนักต่อไป คุณก็จะได้เห็นความสามารถของเขาที่มีนะครับ ดังนั้นแกเรตเบลเขาก็ทิ้งท้ายว่าก็หวังว่าเขาจะก้าวหน้าต่อไปได้นะครับ มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเหรอจากเกมนี้นะ มีแค่โจนาธานทา ของบาเยิร์นมิวนิกในเกมที่พบกับโบคาจูเนียร์เท่านั้นนะที่ผ่านบอลได้มากกว่าเทเวอร์ชโลบาในเกมนี้